สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกของดินสอดำนะคะ ดินสอดำเนี่ยเขาเป็นดอกไม้ที่เขาบานกลางคืนนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็บานช่วงหัวค่ำนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ หกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะคะ เขาก็จะบานรอบหนึ่ง เขาบานแล้วเขาก็จะหุบนะคะ แต่เขาไม่ใช่ว่าหุบนะ เขาคือเขาบานแล้วเขาก็จะหุบนิดนึงนะคะ แล้วก็เขาก็กลับมาบานใหม่ตอน เอ่อ แล้วก็เขาก็จะ เขาหุบไปสักประมาณ ไม่ ไม่ถึง สามสิบ นาทีนะ เขาก็จะเริ่มกลับมาบานใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ ไม่อยากจะ ไม่มีเวลาหรือว่าไม่สามารถที่จะเอาน้องมาดูตอนกลางคืนได้นะคะ ช่วงหัวค่ำเราก็สามารถที่จะเห็นน้องบานได้นะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มหุบแล้วนะคะ เริ่มหุบแล้วก็เอ่อ คือไม่รู้ว่าเริ่มหุบหรือว่าเริ่ม <laughs> เริ่มบานเนาะ เพราะเมื่อกี้เขาหุบไปแล้วเขาก็บานใหม่แล้วเขาก็แบบ เออ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาหุบหรือว่ายังไง ลูกสาวอย่าจับสิลูก นี่นะคะ เราก็มาดูดอกของดินสอดำนะคะ กลิ่นเขาหอมนะ หอมมากๆ แล้วก็เขาสามารถที่จะติดฝักได้ด้วยตัวเองนะคะ เราจะมาสังเกตลักษณะเกสรของเขาว่าทำไมเขาถึงสามารถที่จะติดฝักได้ด้วยตัวเองได้นะคะ อ่ะ ถ้าเราดูเกสรของเขานะคะ เกสรตัวผู้ของเขาเนี่ยจะปกคลุมเกสรตัวเมียไว้หมดเลยนะคะ ก็ไม่ได้เอาฟอร์เซปมาเนาะ
ขอดูหน่อยแม่
ก็ไม่อยากจะ
ขอดูเกสร
ทำลายเขาด้วย <laughs> ก็ให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเนาะ อ่ะ นี่ก็เป็นดอกของดินสอดำนะคะ จริงๆที่ผ่านมามุมเกษตรไม่ค่อยได้สนใจเขาเท่าไหร่ เพราะว่า เขาเป็นดอกไม้ที่สามารถที่จะติดฝักได้ด้วยตัวเองเนี่ย เราก็จะไม่กระตือรือร้นที่จะไปดูเขาไปผสมเกสรให้เขาใช่ไหมคะ ก็จะแบบปล่อยเขาบานแล้วเขาก็หุบเอง แล้วก็ติดติดฝักเองอะไรเงี้ย เราก็อาศัยเวลาที่เขาเมล็ดเขาเอิ่ม ฝักเขาสุกแล้วเราไปเก็บเมล็ดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจน้องเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเผื่อว่าเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่เคยเห็นเอ่อดอกของดินสอดำนะคะ ก็จะได้แบบมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ทีนี้ อ่ะ ดูอีกมุมหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยสว่าง แสงอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ ลูกสาวหนูเอามือออกนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆมุมนะคะ ก้านเขาจะยาวมากๆนะคะ แล้วเราดู หมุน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  อ่า สวยมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าอีกสักพักหนึ่งเขาจะบานเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนาะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเขาบานไปรอบหนึ่ง เขาหุบแล้วก็เขากลับมาบานใหม่นะคะ กลิ่นเขาหอมนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเห็นดอกของเขาเนี่ยให้เอามาไว้ในบ้านเนาะ แล้วก็ช่วงหัวค่ำเขาก็บานไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ มุมเกษตรก็เอ่อ ชอบมากเหมือนกันนะคะ ดอกของดินสอดำเนาะ เขาเป็นลักษณะ ฝอยๆนะคะ ฝอยๆ แล้วก็สีขาว รอบนอกจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยมากนะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูดอกของดินสอดำแค่นี้ก่อนนะคะ ถือว่าดอกใหญ่มากๆนะ เพราะว่าต้นเขาก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ดอกเขาเนี่ยก้านยาวแล้วก็ดอกเขาใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะหามาสะสมได้ ราคาไม่แพงนะคะ ต้นเล็กๆก็จะมีราคาตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไปนะคะ ก็มีต้นนี้มุมเกษตร ก็ไม่ได้ปล่อยขายนะ ก็กำลังเพาะเมล็ดไว้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะรอเขาโตอีกนิดนึงจะเอามาปล่อยขายในราคาที่สามารถที่จะจับต้องได้นะคะ พยายามทำจำนวนให้ได้เยอะๆ แล้วก็ พยายามทำจำนวนให้ได้เยอะๆ แล้วก็จะได้เอามาแบ่งปันในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ เพราะว่าถ้าจำนวนน้อยๆเนี่ยเราก็หวงนะคะ พอหวงแล้วแบบขายออกไปเราก็อยากจะได้ราคาที่แพงหน่อย <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็อยากจะทำจำนวนเยอะๆแล้วแบบเราจะได้ปล่อยได้ในราคาที่ มือใหม่ก็สามารถที่จะจับต้องได้อะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูดอกของดินสอดำแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มุมเกษตรกำลังปั้นดินสอดำดอกชมพูนะคะ แบบเลื้อยกับแบบลำต้นนะคะ ไว้เนาะเขาก็มีหลายเอ่อ เขาก็มีชื่อของเขาแหละ แต่มุมเกษตรจำไม่ได้นะคะ แล้วก็เอาชื่อที่แบบเรารู้จักกันในวงการว่าเป็นดินสอดำดอกชมพูนะ เดี๋ยวถ้าเขาบานมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ติ้งดิงติ้งดิง อืม ให้ดูอีกนิดนึง เหมือนเขาจะบานเพิ่มขึ้นนะคะ